หน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดสกลนคร คณะศิษย์เก่าโรงเรียนจปร.จัดงานวันคล้ายวันพระราชทานกำเนิดโรงเรียนจปร.ประจำปี 2563 ครบรอบ 133 ปี เมื่อวันพุธที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 เวลา 8:45 น.ที่กองบังคับการกรมทหารราบที่ 3 ค่ายกิตติศรีวรา อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พลตรีประสิทธิ์ ทิสาวงศ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 เป็นประธานพิธีบวงสรวงพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานกำเนิดโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และเพื่อก่อให้เกิดความรักความสามัคคีของศิษย์เก่าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเป็นประจำทุกปี โดยมีผู้บังคับหน่วยทหารในพื้นที่ ศิษย์เก่าโรงเรียนจปร.ร่วมพิธี สำหรับโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2430 เป็นสถาบันการศึกษาที่ผลิตนายทหารสัญญาบัตรหลักให้แก่กองทัพบก ให้มีความรู้ด้านวิชาการ วิชาการทหาร รวมทั้งปลูกฝังระเบียบวินัย คุณธรรม จริยธรรม เพื่อรับใช้ประเทศชาติ ทั้งในด้านพัฒนาและปกป้องอธิปไตย รวมทั้งปลูกฝังระเบียบวินัย คุณธรรม จริยธรรม เพื่อรับใช้ประเทศชาติ ทั้งในด้านพัฒนาและปกป้องอธิปไตย จากนั้นคณะศิษย์เก่าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า จัดกิจกรรมการกุศลเพื่อมอบสิ่งของให้กับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสกลนคร ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ 29 รายงาน